โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ผมกันเองแล้วก็สำหรับใน How to SFM Part สองในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงการโหลดโมเดลจากใน Workshop แล้วก็จากเว็บอื่นๆนะครับ แล้วก็ส่วนเว็บที่ผมเอามาใช้เป็นตัวอย่างในคลิปนี้ก็จะเป็นเว็บ DeviantArt นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ในใต้ description นะ โอเคเราก็จะมาเริ่มกับการโหลดโมเดลจาก Workshop กันก่อนเลยนะครับ สำหรับการโหลดโมเดลจาก Workshop ก็ให้คุณเข้ามาที่ Steam ก่อนเลย <coughs> แล้วก็มาในที่หน้า source filmmaker นะครับ แล้วกดที่ Workshop ตาม ในวิดีโอที่ผมกำลังทำอยู่นี่เลยเนาะ เข้ามาใน Workshop ปั๊บ เราก็จะได้หน้ามาอย่างนี้นะครับ ก็ในส่วนนี้ก็ให้เพื่อนๆสามารถ หาโหลดโมเดลที่ตัวเองต้องการได้เลย สมมุติผมอยากได้โมเดล Five Nights ก็ผมก็จะพิมพ์ไปว่า เอฟ เอ็น เอ เอฟ ก็กดเข้าไป อ่ะ จะมีโมเดล FNAF ขึ้นมาอยู่นะครับ อ่า สมมุติว่าผมอยากได้ อืม อ่า ผมจะขอ ขอเอา Genshin แทนแล้วกัน ก็ถ้าอยากได้ Genshin ก็ Genshin พิมพ์ว่าเกม พิมพ์ชื่อเกมเลยเนาะ โอเค อ่าไม่เจอ Genshin เขียนไงวะ Genshin Impact เขียนไง เออ อืม Genshin Impact อ่ะ ผมอยากได้โมเดลจาก Genshin Impact เนาะ ผมก็จะหา เอ่อ เอ่อ สักตัวแล้วกัน เออ นี่ สมมติผมอยากได้โมเดลจากเซตนี้ อ่ะ มีเลเซอร์ด้วย สวย ก็กดสมัครสมาชิกไปเลยเนาะ กดปุ่มเขียวๆเนี่ยไปเลย พอกดปั๊บก็บางโมเดลเนี่ยจะต้องโหลดโมเดลแพ็กอื่นมาด้วยเนาะ ก็ให้เราโหลดได้ครบ โอ้ นี่เป็นแพ็กเลยเนาะ ก็กดดำเนินการต่อสมัครแล้วก็ดำเนินการต่อ แล้ว สำหรับ Genshin นี่ก็ต้องกดเรียงอันเลยแหละ อืม ดำเนินการต่อ โอเค แล้วก็อันสุดท้ายคิดว่า โอเค ดำเนินการต่อ โอเค น่าจะครบแล้วเนาะ พอเรากดสมัครสมาชิกเสร็จ ถ้า หากว่าคุณหาโมเดลไม่เจอเนาะ ก็มาที่ อ่า ด้านล่างนี้ เอ๊ะ มัน อ่ะ โอเคก็ ผมจะ เดี๋ยว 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 จะเอาให้ง่ายๆกว่านี้ก่อนก็เช่น ฟนับ ฟนับนี่ผมชินนะ ผมเซียนมากเลย โอเคสำหรับแบบสมมติว่าจะเป็น FNAF เนาะโมเดลของ FNAF ส่วนใหญ่กับ Team Fortress ส่วนใหญ่อะ คือสมมุติว่าถ้าเราอ่าผมอยากได้ Foxy ใช่ไหมผมจะ กดเข้าไปแล้วก็กดบวกสมัครสมาชิกมา โอเค พอบวกปั๊บ เราจะ ถ้าเราหาชื่อโมเดลในโปรแกรม source filmmaker ไม่เจอนะครับ ก็ มาหาตรงนี้ได้เนาะตรงนี้จะเป็นชื่อโมเดลเนาะนี่ ตรงนี้จะเป็นชื่อโมเดลให้เราไปก๊อปแล้วก็วางใน source filmmaker เลยเนาะ ผมจะกด copy ไว้ก่อน Ctrl C Ctrl V ก็ได้เนาะ อืม แล้วก็ พอเราหาโมเดลเสร็จหมดแล้วเนาะได้โมเดลที่เราต้องการแล้ว แล้วก็จะมาเข้าโปรแกรม source filmmaker กันเลย โอเค เริ่ม อ่ะ โปรแกรมเข้าแป๊บนึง คอแห้ง <coughs> คือถ้าเข้ามาแล้วค้างก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามันกำลังโหลดโมเดลเข้ามาในโปรแกรมอยู่เนาะ ก็ต้องรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมา not response ไปแล้ว อันนี้คือไม่ต้องตกใจก็คือเรื่องปกตินะของ source filmmaker มันคือเรื่องปกติเลย ไม่ว่าคอมจะแรงหรือไม่แรง คุณก็จะเจอแบบนี้ทุกคนแหละ อืม โอเค มาละ ก็ ที่ขึ้นอยู่เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ นั่นอ่าทั้งหมดเนี่ยคือโมเดลที่เราโหลดมาเมื่อกี้เนาะสามารถเช็คชื่ออ่าโมเดลที่เราโหลดมาได้เนาะว่ามีอะไรบ้าง เมื่อกี้ผมโหลด Genshin Impact นะครับ ที่เป็นแพ็กใหญ่มีตัวละครน่าจะเยอะอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มีอ่า FNAF สี่ โมเดลแพ็กนะครับ ก็กดโอเคไปเลยเนาะ โอเคพอกดโอเคปั๊บมันจะมีให้กดอ่านี่เลยมันจะขึ้นมาให้กด yes นะครับ กับจริงๆก็กด yes to all ไปเลยนะครับ จะได้ง่ายๆหน่อย โอเค ผมจะกด yes to all นะ โอเค กดไป อืม อ่า แล้วก็กดสุดท้ายก็กดโอเคนะครับ ง่ายๆคือโหลดจาก Workshop เนี่ย กดโอเค แล้วก็กด yes to all ไปให้หมดเลยเนาะ ทีนี้โมเดลก็จะมาอยู่ใน อ่า นี่ในโมเดลเลยเนาะ ขั้นตอนการ new model ขึ้นมาก็มาที่บวกตรงนี้ หรือไม่ก็กดคลิกขวาดีว่างๆตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ create animation set for new model นะครับ กดเข้าไปเลย อืม พอกดเข้าปั๊บก็รอโหลดนิดนึง โอเค ปกติถ้าใช้โปรแกรมใหม่ๆ เพิ่งติดตั้งมานะครับ ก็จะไปอยู่ที่ all mod เนาะ ถ้าอยากให้หาง่ายๆ ก็มาที่อ่า workshop จะได้หาโมเดลที่เราโหลดจาก workshop ได้ง่ายสุดเนาะ โอเค เมื่อกี้อ่าผมโหลด อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ new map ก่อนดีกว่าจะได้เห็นง่ายๆหน่อยเนาะ รอ map โหลดไป ใช่ เหมือนเมื่อวานเนาะ โอเค ตอนนี้ map ก็มาแล้วเนาะ เดี๋ยวผมขอเอ่อปิดแสงก่อนเนาะ จะได้ดูง่ายๆ โอเค พอมี map แล้วก็มาที่ new model เลย โอเค แล้วก็มา อ่ะ สมมุติผมหาโมเดลจาก Genshin Impact ก่อน ผมจะหาเอ่อ Laser เขียนไงวะ Genshin แล้วกัน ผมจะพิมพ์ว่า Genshin Genshin อ่ะ ผมจะพิมพ์ว่า Genshin ตรงช่องช่อง search ตรงนี้นะครับ ก็จะเจอโมเดลที่ผมได้โหลดมาเมื่อกี้ทั้งหมดเลยที่เป็นแพ็ก Genshin นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะลองเสกโมเดลออกมาสักตัวหนึ่ง เอาตัวนี้แล้วกัน ผมจำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไรเนาะ ก็กดการการอ่าเสกโมเดลออกมาก็คือได้ทั้งกด Open แล้วก็กด Double Click ที่โมเดลที่ต้องการเลยเนาะ เราก็จะได้อ่าโมเดลมาแล้วนะนี่แหละ ก็สำหรับการโหลดโมเดลก็ประมาณนี้แหละเนาะ อ่ะ นี่คือโมเดลจากเวิร์กช็อปสำหรับการโหลดโมเดลจากเวิร์กช็อปก็มีแค่นี้เลยง่ายๆนะครับ เราก็สามารถกด Ctrl แล้วก็ขยับแต่ละส่วนได้เลยเนาะ หลังจากนี้ก็เอาโมเดลไปทำโปสเตอร์หรือทำแอนิเมชันได้เลยนะครับ และส่วนการโหลด map เนาะก็เหมือนเดิม มาที่ source filmmaker มาที่ Workshop แล้วก็หาชื่อเกมก็ได้เนาะ เช่นผมจะเอาเกม F N A F ก็ได้ FNAF เหมือนกัน F N A F หรือ Team Fortress หรืออะไรก็ได้นะครับ แค่ City อะไรพวกเนี้ย ลองพิมพ์ดู ลอง search ดูเนาะ คือถ้าพิมพ์แค่พิมพ์ว่า F N A F เนี่ย <coughs> เราจะเห็นส่วนใหญ่จะเป็นโมเดลนะครับ กับอ่าเนี่ยพวกฉากอะไรพวกเนี้ยจะส่วนใหญ่จะเป็นโมเดลเนาะ ให้เรามาติ๊กถูกที่คำว่า map ด้วยนะครับ เพื่อมันเหมือนจะเป็นการ มันคือการใส่แท็กนะครับ จะได้หาได้ง่ายขึ้น โอเค พอติ๊ก map ปั๊บ เราจะเจอ map นะครับ map มากมายเลย ก็ถ้าอยากได้ map ไหนก็โหลดมาเนาะ ก็สำหรับ map ที่โหลดมานะ ก็กด yes or กดโอเคเหมือนกับการโหลดโมเดลเป๊ะเลยนะครับ คือ map กับโมเดลเนี่ยทำเหมือนกันทุกอย่างเลยเนาะสำหรับ map ที่โหลดมานะครับ ก็จะอยู่ในอ่า Workshop เนาะ ใช่ อยู่ใน Workshop เหมือนกันนะครับ นี่ นี่คือ map ที่ผมโหลดมาครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเสก map มาสัก map หนึ่ง FNAF หนึ่งก็ได้รอ map โหลดไป โอเค ผมคิดว่า map กำลังจะมาแล้วเนาะ เอ่อ โอเค มาแล้ว ก็ map สมมุติว่านี่คือผมโหลด map ของอ่า FNAF หนึ่งมาเนาะ อันนี้คือจะเป็น error ก็ไม่ต้องตกใจเนาะ โอเค เดี๋ยวเรื่อง map เนี่ยผมจะมาพูดถึงรายละเอียดอีกทีนะครับ ในวันนี้จะขอพูดถึงเรื่องการโหลด map เข้ามาก่อนเนาะ จะไม่ได้ลงลึกว่าอ่าจะขยับพวกโต๊ะหรือเก้าอี้ตรงนี้ยังไงนะ เพราะว่าอ่าใน map เนี้ยคือทุกอย่างขยับได้หมดเลยนะครับ ทั้งโต๊ะเก้าอี้อ่าพวกอ่า Pirate Cove เนี่ยอ่าไอ้ม่านของ Foxy เนี่ยประตู แล้วก็หุ่นพวกพวกหุ่นในฉากเนี่ยคือขยับได้แทบทุกอย่างเลยเนาะ แล้วก็ไอ้พวก error นี่ก็ลบทิ้งได้เหมือนกันเนาะ คือ error เนี่ยมันไม่ได้เป็นทุก map นะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นเพราะว่าเออโมเดลมันหายไปเนาะ ไอ้พวก error พวกนี้คือโมเดลมันหายไป ก็สำหรับการโหลด map ก็สำหรับการโหลดโหลด map แล้วก็โมเดลจากอ่า Workshop ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้ละ การโหลด map ก็ง่ายๆเลยเนาะ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับ ผมจะมาพาไปสอนโหลด map ใน DeviantArt เนาะสำหรับเว็บ DeviantArt เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับ อ่า สักอันหนึ่ง DeviantArt โอเค และนี่คือเว็บ DeviantArt เนาะ ก็อ่าต้องบอกไว้ก่อนนะ ถ้าถ้าโหลดไม่ได้นะครับ ถ้ากดอ่าเช่น หาโมเดลเนาะ เช่น FNAF SFM โมเดลโมโมเดลเขียนไงวะ D E L S D L S ถูกมั้ง ไม่แน่ใจ อ่ะ อย่างน้อยก็เจอเนาะ อ่ะ สมมุติว่าผมจะโหลดโมเดล อ่า อันนี้ต้องให้เพื่อนๆดูดีๆเนาะ เพราะว่าในเนี้ยมันจะมีโมเดลจากหลายๆโปรแกรมเนาะ เช่น Blender Maya ทรี ดี Max อ่า ซี โฟร์ ดี อ่ะ Cinema โฟร์ ดี นะ มันมีหลายโปรแกรมมากเลย มัน นั่นแหละ มัน มันเยอะเนาะ อ่ะ ผมจะเข้ามาของคนนี้แล้วกัน นี่ FNAF Model Research เนาะ ก็สมมติว่าผมจะโหลด อ่า Ennard แล้วกัน อ่ะ Ennard โหลดได้เนาะ อันนี้ อ๋อ นี่เป็นลิงก์ Steam โอเค มันเป็นลิงก์ Steam เอาเป็นว่า อ่า Puppet ยังไง Puppet อ่ะ สมมติผมจะโหลด อ่า Nightmare Puppet นะครับ ของ Freak วาย ที เนาะ สำหรับบางคนถ้า อ่า เลื่อนลงมาด้านล่างที่ description ที่เขาเขียนไว้ แล้วก็กด อ่า เนี่ย จะมีบอกอยู่ว่ามี Blender คลิกตรงนี้นะ source filmmaker คลิกตรงนี้ อ่า ซี โฟร์ ดี คลิกตรงนี้เนาะ ก็สำหรับผม ผมโหลดของ source Film แล้วก็กดคลิกไป อ่ะ จะเห็นหน้านี้เด้งขึ้นมาเนาะ แต่สำหรับใครที่เด้งมาแล้วจะเป็น Error เลข เลขอะไรตามหลังก็ตามเนาะ ผมแนะนำให้ว่าไปล็อกอินเข้า DeviantArt ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเราไม่ล็อกอินอ่ะ เราจะไม่สามารถดาวน์โหลดโมเดลจากเว็บนี้ได้เนาะ ก็กดดาวน์โหลดไปเลย อ่ะ แบบนี้แหละ สมมติแบบนี้ก็คือมีสองกรณีนะ ก็คือ คนเอาโมเดลมาลงเนี่ย เอาโมเดลออกจากเว็บไปแล้ว กับคุณไม่ได้ล็อกอินที มันมีอยู่สองกรณีที่ผมเจอเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองโหลดดาวน์โหลด อ่ะ โอเค สงสัยน่าจะเอาโมเดลนี้ออกไปละ โอ้ แย่ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราหาใหม่ก่อน อืม งั้นเป็น เป็นอะไรดี หาแบบ อ่า หายากจังเลย อืม โอเค โอเค งั้นผมขอจะโหลดของซีรีส์ อ่า ภาคหกแล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็กด อัปเดต อันนี้มันโมเดลอะไรวะ Blender Soft Film อ่า Soft Soft Film หายเหรอ เอ้ย โมเดลนี้หายากจริงเลย อ่านี่ source filmmaker นะครับ ก็เขาจะให้ลิงก์ไว้อยู่นะ ก็จะลองหากันดีๆเนาะ บางทีผมก็ตาลายหาไม่เจอเหมือนกัน ก็กดมาเลยนะ ตรงนี้จะเป็นลิงก์ของ Source Film Research เนาะ ก็กดมาเลยเนาะ บางทีก็จะเป็น Mega บ้าง บางทีก็จะเป็น อ่า Drive บ้าง แล้วแต่ว่าที่เขาแชร์มาเนี่ยจะเป็นลิงก์ของอะไรเนาะ ก็กดดาวน์โหลดได้ปกติเลย กดดาวน์โหลดไป แล้วก็รอโมเดลดาวน์โหลด ในเว็บ DeviantArt เนี่ยเราจะหาสามารถหา map ได้ด้วยนะครับ ก็เช่น Five Nights แล้วกันอ่ะ จะเป็นใน F map SFM Research อ่ะ พิมพ์ FNAF map จริงๆก็ลองเรียงคำมาดีๆเนาะ อ่ะ เช่นผมอยากได้ อ่า map Five Nights สี่เนี่ยของคนนี้ ก็กดได้เลย เนี่ย ดาวน์โหลด เขาจะมีคำว่าดาวน์โหลดอยู่ กดดาวน์โหลดได้เลย อืม แล้วก็กด อันนี้คือมัน เขา เขาน่าจะมีสองไฟล์ปะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ คือ เดี๋ยว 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 ขอดูก่อน อือฮึ อ่า เอ่อ โอเค เดี๋ยวผมจะลองโหลดดูก่อนนะ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด โอเคก็ รอมันโหลดโหลดไป รอมันโหลดไปก่อน โอเค รอโหลดไป โอเคโหลดเสร็จละหนึ่งก็จะมาพูดถึงเรื่องโมเดลก่อนเนาะสำหรับโมเดลเนี่ยเราสามารถ จริงๆก็จะแตกไฟล์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ zip อย่างนี้เลยก็ได้เนาะ การโหลดโมเดล ใน จากเว็บนอกนะครับ ก็ให้มาที่ Steam ก่อนเลย แล้วก็ มาที่ source filmmaker นะครับ แล้วเราก็จะกดคลิกขวา แล้วมาที่เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องเนาะ กดเข้าไป แล้วก็จะมาที่เกม นะ ในนี้ก็จะเป็นที่เก็บของอทั้งโมเดลทั้งตัวไฟล์โปรแกรม source filmmaker เลยเนาะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้มี ที เอฟ ที เอฟ Movie อ่า User Mod แล้วก็ Workshop เนาะ เราจะมาดูกันที่ User Mod นะครับ จะได้ไม่ไปยุ่งกับ Workshop โอเค กดเข้าไปที่ User Mod นะ แล้วก็โมเดลที่เราโหลดมานะครับ เราสามารถแตกไฟล์ก็ได้เนาะ หรือจะไม่แตกไฟล์ก็ได้ เพราะว่ายังไงก็ต้องเอาไฟล์ใน zip เนี่ยมาลงใน User Mod อยู่ดีเนาะ เราไม่สามารถ ดึงดึงทั้งไฟล์นี้มาได้เลยนะครับ เราต้องคลิกเข้าไปก่อนเนาะ จะเจอโมเดลกับ Material ปะ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วย โอเค แล้วเราก็จะสามารถ ดึงไฟล์นี่เข้ามาได้เลยเนาะ รอมัน ไปก่อน โอเค แล้วก็รอ ใช่มันได้แต่รอรอแล้วก็รอ แล้วไฟล์โมเดลกับ Material เนี่ย หรือว่า Texture ของโมเดลก็จะมาอยู่ในโมเดลเรียบร้อยนะครับ ก็นี่ นี่ผม โหลดมาอันนึงอยู่นะ ก็คือไฟล์ของซีรีส์ภาคหกก็ นี่คือไฟล์โมเดลนะครับ นี่ Scrap อ่า Molten Freddy แล้วก็ Scrap Baby Scrap Tab แล้วก็ Show Time Baby ก็นี่คือชื่อโมเดลนะครับ ก็ นี่คือการโหลดโมเดลจากเว็บนอกนะ คือดึงไฟล์เข้ามาใน User Mod เลยเนาะ แล้วก็สำหรับ Map เนี่ย อ่ะ Map Map โอเค Map เสร็จแล้ว Map คือสองไฟล์นี้เดี๋ยวผมขอดูก่อน เพราะว่า Map เนี่ย อืม อันนี้ก็มา มานั่ง คุ้นคริสไปพร้อมกันอ้อโอเค โอเค Map เนี่ยก็คือสามารถดึง ดึงไฟล์ Map เนี่ย .bsp นี่คือไฟล์ map ของโปรแกรม source filmmaker เนาะ สามารถดึงไฟล์ map เนี่ยเข้ามาในคำว่า map ได้เลย ซึ่งเข้ายังเนี่ย โอเค เข้ามาละ จะอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วเราก็มาที่โปรแกรม source filmmaker เดี๋ยวผมจะ unload map ไปก่อนเนาะ ก็ ถ้ามาแล้วก็การ new model ที่เราโหลดมาก็ปกติเลย กดบวกแล้วกด new model นะครับ แล้วก็มาที่ user mod เนาะ อ่ะ ถ้าไม่มีโมเดลนะครับ ก็ให้กด re rescan อ่ะ rescan ไปรอบหนึ่ง นี่ โมเดลที่เราโหลดมาเมื่อกี้จานมาละ นี่ พวกที่เราโหลดมาเมื่อกี้เลยเนาะ จากเว็บ DeviantArt อืม นี่ Scrap Baby ก็มาละ ก็สำหรับ map ก็ทำเหมือนกันเลยเนาะ ก็กดโหลด map แล้วก็มาที่ user mod โอเค แล้วกด rescan ไป จะเจอ map ที่เราโหลดเมื่อกี้ละ อันนี้ถ้าเราเห็นก็อันบนน่าจะแบบไม่มีแสงหรืออันล่างไม่มีแสงวะ มันมีแสงกับไม่มีแสงแล้วเนาะ ก็อ่ะผมจะลองกดอันล่างดู เมื่อกี้ผมโหลด map ของ FNAF สี่มา มาดูกัน อ่ะโอเคนี่ มาแล้ว อ่ะ นี่นี่อะไรนี่ เออช่างมันแล้วกัน โอเค map ของ FNAF สี่มาแล้วนี่ โอเค อันนี้ไม่มีแสง ใช่ อันนี้ไม่มีแสง ก็นี่นะครับ ก็คือ map ที่โหลดจาก DeviantArt มาเมื่อกี้เลย โอเค ก็ลองเสกโมเดลออกมาดูว่า texture อะไรมีปัญหาไหม จริงๆมันก็ไม่มีหรอกเนาะ Scrap Tab แล้วกัน ไปไหน โอเค ด้านล่าง นี่ Scrap Tab ก็โอเค ก็โมเดลเอามาใช้ได้ปกติไม่มีปัญหาเนาะ อ่า แล้วก็จะเสริมให้อีกนิดนึงกับการย่อขยายโมเดลนะครับ ก็จริงๆก็มีเรื่อง rig อีกแหละ แต่ว่าเรื่องการ rig โมเดลเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนในช่วงแอนิเมชันยาวเลยเนาะ โอเค แล้วก็สำหรับการย่อแล้วก็ขยายโมเดลนะครับ เราไม่สามารถย่อขยาย map ได้เนาะ หรือทำได้แต่ผมไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจเนาะ ก็การย่อขยายโมเดลก็กดคลิกซ้ายคลิกคลิกขวา แล้วมาที่อ่าเนี่ยผมผมอ่านไม่ออกอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นเสียง Google Translate ไว้อีกแล้วกัน อ่ะ แล้วก็มาที่ add scale control to model เนี่ย อ่ะ กดเข้าไป แล้วก็กดคลิกที่ตัวโมเดลอีกรอบหนึ่งจะเห็นว่าตัว root transform เนี่ย root transform scale เนี่ยจะมี อ่า เนี่ย มันจะสามารถเลื่อนย่อขยายได้เนาะ แล้วก็จะขยายโมเดลได้ แล้วก็ย่อโมเดลได้นะครับสำหรับการลดขนาดโมเดลก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็ โอเค หน้าสำหรับ part นี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สามารถแชร์เพื่อนๆดูได้เนาะ ถ้ามันมีประโยชน์ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับสำหรับการโหลดโมเดลแล้วก็การย่อขยายโมเดลเนาะ ก็ bye ครับ